ชาวเน็ตติงชมพู่โพสท่าถ่ายรูปดูไม่งาม ลิฟต์เป็นของสาธารณะ ระดับคุณแม่ซุปตาร์อย่างชมพู่อารยา ด้วยความเป็นเน็ตไอดอลคุณภาพ ทุกอย่างของคุณแม่ต้องไม่ธรรมดา แม้แต่การโพสท่าถ่ายรูป ที่ล่าสุดสาวชมพู่ขอโชว์โพสท่าสุดเซ็กซี่ ถ่ายรูปหน้าลิฟต์ แต่งานนี้ก็มีดราม่าเบาๆ เพราะมีชาวเน็ตเข้ามาติงว่าการโพสท่านี้ดูไม่งาม เพราะลิฟต์นั้นเป็นทรัพย์สินสาธารณะ ซึ่งชมพู่เองก็ได้โพสต์ภาพดังกล่าวลงอินสตาแกรม โดยมีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ชมมากมาย แต่ก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้าไปเม้นว่ารูปแรกดูไม่งามนะคะ เพราะเป็นทรัพย์สินสาธารณะหรือไม่คะ แต่งานนี้ก็มีแฟนคลับเข้าไปตอบกลับแทนว่ามันคือลิฟต์ส่วนตัวของแม่เองค่ะ ซึ่งชาวเน็ตคนดังกล่าวก็เข้าไปตอบกลับว่า อ๋อ ขอบคุณจ้า เรียกได้ว่าหวิดเป็นดราม่าเลยทีเดียว งานนี้ต้องเรียกว่าถ้าใครเป็นแฟนตัวยงของแม่ชม ถึงจะรู้ว่านั่นคือลิฟต์ส่วนตัวของแม่เองจ้า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ